สวัสดีค่ะทุกคนพบกับเนลแล้วนะคะ Bonjour à tous and welcome to my channel Nelly Nicha Victor วันนี้แดดดีมากเลยอืมไปกินข้าวกันหิวมากแล้ว เป็นอ่าชีสเค้กยูสุนะคะ อันนี้นะคะเป็นร้านไก่ดำในตำนานของปารีสเลย แล้วก็เปิดจนถึงตีสองนะคะ ขออนุญาตใช้ไมค์เจาะปากนะคะ เพราะว่าเสียงในร้านเขาแบบดังมากด้วยความที่ร้านมันดังอะ่ะ อืม Bienvenue chez Nelly Nicha Victor. ว้าว วันนี้เรามาปารีสค่ะ นี่คือห้องนอนมันค่อนข้างเล็กเพราะเราอยู่ Paris นะคะ Paris คือเตียงเท่าห้อง และตรงนี้ส่วนตรงนี้น่ารักมีตู้ ไหนดูซิตู้มีอะไรบ้างไม่มีอะไรเราสามารถเก็บของได้แต่อย่าลืม ตอนนี้ก็เป็นโซนกาแฟนะคะ ชอบมากเลยเนี่ยแก้วน่ารักน่ารักมากเลยค่ะ ชอบแบบด้วยความเป็นแบบ pottery แล้วก็มี Nespresso machine นะคะโรงแรมนี้ติดกับ metro นะคะ ก็คือ Saint Marcel นะคะคือ Alice ou la vraie vie เป็นงานเขียนของแคลร์นะคะแคลร์ชิ้นงานเขียนอันเนี้ยถ้าจำไม่ผิดก็จะมีความเกี่ยวข้องกับความแบบ feminine เออเอ่อได้รับรางวัลในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหกมั้งถ้าจำไม่ผิดเนี่ยก่อนนะ เอ๊ะไม่มีเหรอ อ่านี่ไงเป็น Prix Femina ก็คือ หนึ่งเก้าหกเจ็ด ค่ะ ซึ่งเขาได้เกรดเรื่องสื่อจริงๆโรงแรมนี้ อืมขอโทษทีเสียงหาย โรงแรมนี้เขามีธีมก็คือธีมก็คืออ่า literature ก็คือเกี่ยวกับหนังหนังสือนะคะ ข้างล่างก็จะมีแบบมีหนังสืออีกหลายเล่มเลย ถ้าใครสนใจก็มาที่นี่ได้ นี่นะคะห้องน้ำซึ่งก็ มีอ่าง toilet คือมันก็ไม่ได้ใหญ่มาก แต่มันก็ถือว่าใหญ่สำหรับ Paris นะคะอ่ะไปเที่ยว Paris ด้วยกันเลยขอไปนอนกันนะคะ มาค่ะ Welcome to Paris ค่ะด้วยเสียงอันวุ่นวายนี้ก็คือ เดี๋ยวเราอ่ะจะไปแถวอ่าชัตเล่นะคะไป วันนี้แดดดีมากเลยอืม ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ป้ายบัสตินนะคะเดี๋ยวเราต่อ metro ไปที่หนึ่งแต่ว่าที่ป้ายบัสตินเนี่ยมันก็จะมีประวัติก็คือบัสตินในประวัติของฝรั่งเศสในช่วง Revolution เนี่ยมันก็เป็น คุกใต้ดินนะคะ ก็เลยเดี๋ยวก็เป็นส่วนหนึ่งของคุกใต้ดินเดี๋ยวจะให้ดูนะ นะคะ อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งของคุกที่เขาเอามาพระนางมารีอันโตเนตมาขัง ด้านหลังของเราเนี่ยเป็นคุกบาสตินแล้วอันนี้ก็คือเป็นป้อมปราการของบาสตินนะคะอ่ะตรงนี้เป็น map อันนี้เราอยู่กันตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็น metro ใต้ดิน แล้วก็ตรงนี้เป็นเอ่อ Colonne de Juillet นะคะ แล้วก็บาสตินอยู่ข้างหลังเราตรงนี้ แล้วก็ตรงเนี้ยเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ตรงนี้เป็นที่งอกออกมาก็คือส่วนนี้ อือฮึ นี่นะคะเราก็ออกมาแล้วทางออกที่สอง มีงานประติมากรรมแบบ แทบจะ ทุกที่อันนี้มา มาดามลอนมาดามลูนอ๋อมาซูโซเลหน้าหายไปแล้วอะ อันนี้มันเป็นแบบ theater นะ มองสดก็หลุดหายไป อืมน่ากินจังเลย ว้าว ตึกสวยมากบริเวณนี้ แล้วนี่นะคะก็เป็น House of the Louis Vuitton Dream นะคะ เป็นอ่า เป็นตึกของ Louis Vuitton เหมือนกันตรงตรงนี้ ค่ะ เดินลามันเน่ตรงนี้แล้วปงเนิร์ฟสายเจ็ดขึ้นมาปุ๊บเจอปั๊บเลยห้างนี้นะคะ เออ เอ่อห้างนี้นะคะก็เป็นห้างที่แบบรวมของแบรนด์เนมก็ อ่าเป็นอีกหนึ่ง choice สำหรับคนที่ไม่อยากไปแบบที่ Galeries de Lafayette หรือว่าที่เอ่อ Arc de Triomphe นะคะ Champs-Élysées นั่นเองที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง choice แล้วคนก็ไม่พลุกพล่านด้วย แล้วก็เออบรรยากาศก็โอเค คือเส้นเนี้ยก็เป็น luxury brand ซึ่งราคาก็เหมือนกันทั่วๆไป แต่แค่ว่าคนไม่แน่นเท่ากับอ่าทางเอ่อ Champs-Élysées ตรงนี้ก็จะอยู่ใกล้ๆอ่าซันโอเนเร่นะคะ ไปกินข้าวกันหิวมากแล้ว นี่ใครจำคลิปของเราได้บ้าง Une baguette s'il vous plaît นะคะ อ่าย้อนกลับไปดูคลิปบาเก็ตของเราได้เลย อันนี้ก็คือถ้าเราเลี้ยวซ้ายไปก็คือ Place du Louvre นะคะคือลูฟถ้าเราเราก็เป็น Place de Victoire ถ้าเราตรงไปก็เป็น Bourse de Commerce แล้วก็เป็น Forum des Halles นะคะ ซึ่งเป็นแหล่งวัยรุ่น แล้วเราก็เข้าสู่อ่าในส่วนของ Châtelet แล้วนะคะ ก็จะมีโบสถ์ตรงนี้ นี่แถบนี้นะคะก็เป็นโซน Art Contemporary นะคะ ก็จะเป็น นี่ข้างในก็จะมีแบบมีความ space space ก็เข้าไปดูได้ อากาศดีปารีส happy รอบที่แล้วมาคือห่วยมากอากาศ <laughs> ก็จะมีความ art ตรงนี้ นี่เป็น aire de jeux ก็คือเอาเด็กมาเล่นได้ตรงนี้นะคะ ถึงร้านแล้วนะคะ ร้านนี้นะคะเลออนนะคะเลองอืม On va prendre un lion
Oui,
et à lui, il va prendre croissant, s'il vous plaît.
très bien.
Au niveau de la volonté, c'est que les filles le...
Tout à fait, oui,
Oui, c'est ça.
en fait. Voulez-vous une boisson, euh, une eau minérale, une bière, euh, du vin?
On prend le carafe, s'il vous plaît. อ่าขนมปังที่ปารีสกันมีบาเก็ตเออ originally made in Paris นะคะบาเก็ตเพราะว่าเรามีเรื่องตีกันใน metro ใช่ไหม อืม น้ำเกลือแล้วก็แป้ง อืม มาแล้วจ้า เราที่เรากินหอยที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ เดี๋ยวเรามาชิมหอยปารีสกันว่ามันเป็นยังไง นี่ก็เป็นกะละมา อืมยำยำ อืม เนื้อให้กินแบบ traditionally ไหมคะ เดี๋ยวมาทำให้ดู เราจะหยิบหอยขึ้นมา ด้วยมือเปล่านะคะ แบบนี้ แล้วก็ เอาตัวนี้มาหนีบ ดึงออกมาอย่างนี้ นะคะ อืม ฝรั่ง กะละมาทอดของที่นี่นะคะ หน้าตาไม่เหมือนกะละมาทอดที่อื่น ว่า ไม่ได้เป็นวงกลมแต่เป็น ยาวๆแบบนี้ จิ้มกับซอสทาท่านะคะ อืม อืมกรอบมาก กินข้าวเสร็จแล้วอิ่มมาก แต่ว่าแน่นอนว่าเราต้องมีของหวานเพิ่มเข้ามานะคะ นี่อันนี้ก็เป็นเหมือนเป็นชู โอเดต ของกิน เยอะมากนี่ก็เป็นร้านไอติมช็อกโกแลตแล้วก็เมื่อกี้ก็มีร้านไอติมอีก ตรงนี้ก็มีของกินนะคะ เป็นวาฟเฟิลแล้วก็ไอศครีม ในวันที่อากาศดีแบบนี้นะคะ ทุกคนก็เอาโต๊ะมาวาง บางคนเขาก็มานอนตากลมกัน <laughs> แล้วก็มีหอยทากเฮ้ร้านหอยทากตรงนี้ก็เป็นร้านดังนะคะ เป็น Escargot Montorgueil นะคะ เราจะมากินของหวานร้านนี้กันนะคะ ร้านนี้นะคะเป็นร้านที่แบบว่าแหล่งรวม patisserie ของเอ่อหลาย ๆ เจ้า อย่างเช่นอันนี้ก็เป็นของ Pierre Hermé ก็คือมาการอง แล้วก็มีอ่าบิสกิตเอ่อบิสกิตนะคะ ก็คือบิสกิตเบอร์ของทางน้อง แล้วก็มีของนิโคลาเบอร์นาร์ดนะคะ คนที่ออกแบบเมนูเอ่อเบเกอรี่นะคะ แต่ละเจ้า เดี๋ยวเราจะลองทานเอ่อมะนาวกัน แล้ววันนี้เราก็ไม่มีไอศครีม อืมเศร้าใจ นี่ผลไม้ดอง แล้วก็นี่นะคะเป็นราย list รายชื่อของอ่า คนทำขนมดังๆนะคะ และนี่ก็เป็นทาร์ตนะคะ เป็นอ่า la tarte citron เอ้ย la tarte citron แล้วก็มีเป็นชีสเค้กยูสุนะคะ เป็นอ่าชีสเค้กยูสุนะคะ มีความมันจะมีความเปรี้ยวยูสุแล้วก็กลิ่นยูสุค่อนข้างชัด เดี๋ยวขออนุญาตล้างปากก่อนนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็น tarte de citron นะคะ เป็นซี่โครงสีเหลือง เป็นเลมอน ทรงเลมอนนะคะ อืมมันเป็นเยลลี่ กับครีมนะคะ มีความเปรี้ยวจี๊ด มีความหวานละมุน แล้วก็มีความ บิสกิตนะคะ เดี๋ยวขอไปกินแล้ว อร่อยมากไปแล้ว และตอนนี้นะคะ เราจะไปมงมากแล้วเราก็ต้องมาที่ป้ายบาเบ้ และสิ่งที่บ่งบอกป้ายบาเบ้ก็คือ อันนี้คือแลนด์มาร์คนะคะ ใต้สะพานบาเบ้ก็คือเป็นที่อยู่ของแบบ homeless แถวนี้นะคะก็จะมีร้านขายผ้า ก็คือเป็นย่านแขกก็แหละก็คือจะมีร้านขายชุดแต่งงานเจ้าสาวอะไรเงี้ยเต็มไปหมดเลย ใหม่ของมงมากนะคะ อุ้ยน้ำใสมาก ไม่เคยเห็นน้ำใสขนาดนี้เลย อ๋อ แล้วตอนนี้นะคะเรากำลังเดินไปร้านไปร้านไก่ดำในตำนานนะคะ ซึ่งก็อยู่ใกล้ๆแถวนี้แหละเดี๋ยวเราไปด้วยกัน เส้นนี้คือแบบ ผ่านตลอด <laughs> เมื่อเช้าก็มาเส้นนี้แล้ว ตอนเช้าก็จะมีความแบบคึกคักในการขายของอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ช่วงบ่ายก็จะช่วงเย็นก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ อันนี้นะคะเป็นร้านไก่ดำในตำนานของปารีสเลย แล้วก็เปิดจนถึงตีสองนะคะ ขออนุญาตใช้ไมค์เจาะปากนะคะ เพราะว่าเสียงในร้านเขาแบบดังมากด้วยความที่ร้านมันดังอ่ะ เป็นร้านดังในตำนานเลยนะคะ คือร้านไก่ดำที่มันดังเนี่ยเพราะว่าคนที่ทำงานร้านอาหารในปารีสอะคือพอเขาเลิกงานแล้วมันจะไม่มีที่ไปนอกจากเคบับใช่ไหม ร้านเนี้ยเป็นร้านเดียวที่เขาเปิดจนถึงแบบตีสองนั่งยาวไปถึงตีสามหรือว่าตีสี่แหละ เดี๋ยวเคยมากินแล้วถ้าใครจะมากินอ่ะก็ต้องมาช่วงเวลาใกล้ๆเกือบเที่ยงคืนอ่ะเพราะว่าอาหารจะออกเร็วแต่ถ้ามาก่อนอ่ะก็รอไปเลยจ้ายาวๆแล้วแต่ดวงคนทำกับข้าววันนี้เมนูดังๆที่เราจะสั่งก็คือ signature คือไก่แล้วก็กล้วยเอ่อกล้วยทอดแล้วก็มีอีกหนึ่งเมนูที่หลายๆคนอาจจะไม่รู้ก็คือมีเมนูปลานะคะเดี๋ยวจะสั่งปลาทอดเหมือนกัน โอเคค่ะเดี๋ยวมาชิมไก่กันนะคะไก่ครึ่งตัว
L'âme que tu as, l'âme que j'ai, c'est Dieu qui nous a donné.
เดี๋ยวขอ ไก่ย่าง สีเขียวก่อน
Il y a les autres. Pourquoi pas?
อื
Ah ouais.
มไก่แห้งไปนิดนึงแต่ว่าอร่อยมาก
Je vais même finir avant toi. Je vais t'attendre pour le poisson.
เปิดซอสสีแดง
Ah ouais. Ouais, il est bien présent.
ซอสเขียวคือ the best นะคะ เดี๋ยวมีกล้วยเดี๋ยวชิมกล้วย นะคะ The best <laughs> กล้วยคือที่สุดอร่อยมาก อืม ปลาตัวใหญ่มากเลย ชิมแบบเปล่าๆก่อน อืม ปลาร้อนกับไก่ร้อน ส่วนข้าวเนี่ยเป็นข้าวหอมมะลินะคะ <laughs> มีดารามาที่ร้านที่เรากินข้าวแล้วแต่เนี่ยไม่รู้จักว่าใครก็เลยไม่กล้าไปขอถ่ายรูปกับเขาเห็นทุกคนตื่นเต้นมากในซอยนี้ เรามาดู Night Life in Paris กันนะคะว่าเอ่อ Night Life ที่นี่เป็นยังไงแบบถนนหนทางร้านอาหารตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ย นี่คือร้านที่เรามานั่งตอนกลางวันนะคะ คือร้านเบเกอรี่ที่เราอ่ามากินยูสุอ่าชีสเค้ก อ่าตอนนี้เราก็เขาปิดไปละเดี๋ยวไม่มีของหวาน ไม่มีของหวาน Tradition ของการเที่ยวนะคะเราต้องปิดวันด้วยไอศครีมนะคะอ m มาริโนวันนี้จะดูซิว่ามีอะไร ไอติม วันนี้นะคะเนี่ยขอปิด vlog ด้วยไอศครีม Amorino นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ไปกันแล้ว บ๊ายบาย